ครับ ก็ขอสวัสดียามมื้อเช้าเด้อพี่น้องนะ โฮมเวียกกันนะครับมื้อนี้ มื้อนี้เป็นการเด็ดแขนงนะครับ เด็ดแขนงต้นที่ปลูกใหม่นะครับ มันก็สิมีแหนงน้อยๆจั่งซี้นะ แหนงน้อยๆเฮาก็เด็ดออกนะครับ เพราะว่าเฮาสิช่วงแหนงเด็ดไตเฮาบ่ได้ใช้เนาะ มันจะเฮ็ดให้ต้นขึ้นช้านะครับ เฮาก็เด็ดออก มันเกลี้ยงๆนะครับ อันนี้เฮาก็เอาทิ้งไปเลยนะครับ ก็ค่อยๆเด็ดไปพี่น้อง เฮ็ดซี้ล่ะ งานเมล่อนเนาะ อย่างที่บอกว่าสิว่ายากก็ยาก สิว่าง่ายก็ง่าย ก็คือง่ายคือว่าคันเฮ็ดให้มันแล้วแล้วก็คือแล้วนะ มันบ่จุกจิก แต่ถ้าเกิดว่าเฮ็ดบ่แล้วมันก็ต้องเฮ็ดนะพี่น้อง ยอดบ่ขึ้น เชือกบ่พันซะ มันก็สิเฮ็ดให้ยอดหัก จั่งซั้นแหละ นี่ก็อากาศยามมื้อเช้าเนาะ บ่ทันได้ร้อนปานใดก็มาเด็ดแหนงอยู่นะครับ ก็เด็ดมาพุ้นละ หมดแล้วต้นใดที่เด็ด ก็เด็ดทุกต้นนะพี่น้อง เพราะว่าอันใดแหนงที่มันออกเนาะ น้อยๆ แผลน้อยๆ เพราะว่าแหนงน้อยเฮาจั่งเด็ด แผลมันก็น้อยแม่นบ่ล่ะ พอแดดออกมาน่ะ แดดออกมามันก็ แผลมันก็แห้งแล้ว แต่แผลใหญ่เด็ดใหญ่ ฮากมันก็โยกซั้นนะ ก็เฮ็ดให้เมล่อนมันก็ชะงักแน่นะครับ ช่วงนี้เด็ดได้เฮาก็เด็ด สะกิดได้ก็สะกิดออกซั้นนะ น้อย ตัวน้อยๆเฮาก็สะกิดออก นี่ให้เขาโล่ง ให้เขาสะอาด เอาไว้แต่ยอดให้เขาขึ้น เอาไว้แต่ยอดให้เขาได้ขึ้น ก็เฮ็ดคลิปลงเนาะ มันก็มีหลายหลายคลิป บางคนก็คิดว่าช่องนี้เป็นช่องเรียนภาษาเด้อ ถ้าเกิดว่าสิเรียนภาษาก็อีกช่องหนึ่งเด้อพี่น้อง ผมบ่ได้ลบยุบออกเด้อ ช่องนี้ผมก็สิทำคลิปปกติสไตล์บ้านๆของผมนี่แหละพี่น้อง ส่วนอีกช่องหนึ่งนะครับ ในเพลย์ลิสต์เนี่ย เข้าไปในช่องหลักนะ ข้างล่างสุดนะครับ มันจะเป็นช่องของผม Nai Min Ar in Korea ผมโน้ตไว้แล้วเด้อพี่น้อง ต้นนี้ถืกไวรัส มันถืกไวรัสดอก ถืกเพลี้ยกินแท้แน่นอนนะครับ บ่แม่นไวรัสโควิดเด้ <laughs> ไวรัสเชื้อรานี่แหละครับ ใบหงิกซะ แบบซี้ใบปกติอยู่พี่น้อง ซี้ใบปกติอยู่ พันธุ์สีทองคือเก่าล่ะนะครับ เฮ็ดแล้วก็แล้วครับ แดดออกสายๆ เฮาก็ไปพัก มื้อเช้าเฮาก็เร่งมือเฮ็ดแหน่จั่งซี้นะ เพราะว่าแดดร้อนอีหลีช่วงเมษาพฤษภาช่วงนี้เนาะ แต่ว่าช่วงนี้ฝนก็มีตกแหน่บ่ตกแหน่ซี้นะ แต่ว่าแดดคือร้อนร้อนพี่น้อง แดดนี่เป็นตาตายอีหลีนี่แหละ แดดมันร้อนแฮง ร้อนบ่พอ คิดเบิ่งว่าไปอยู่ในโรงเรือนหลังคาพลาสติกอะพี่น้อง อยู่ในโรงเรือนน่ะมันร้อนคักกว่าอีกเด้ แต่ว่าเมล่อนน่ะเขามักร้อน ร้อนแต่ก็ต้องมีน้ำให้เขาจั่งซี้นะ ก็สเปรย์น้ำให้เขาแหน่ยามมื้อเว็น รอบสองรอบนั่นน่ะ สเปรย์น้ำให้เขามันจะได้แบบส่วงโล่งจั่งซี้นะ เขาจะได้กินน้ำทั้งใบได้ เขาจะได้หายใจสะดวก เขาจะได้สดชื่น เขาจะได้สดชื่นนะครับ งานก็มื้อนี้จริงๆ คัดลูกอีกโรงหนึ่งก็ยังมีอยู่ครับ แต่ว่าคัดลูกนี่ก็บ่ได้ว่าฟ้าวปานใดนะครับ ก็หั้นเฮาเอาไว้มันก็ใหญ่เนาะ อย่างว่าแหละ ปลูกพืชปลูกหยังก็แล้วแต่ เฮาบ่ฟ้าวบ่นั่น เฮาก็ปล่อยให้มันใหญ่ไปก่อน ถ้าจั่งซี้นะครับ เฮาก็เด็ดออกเนาะ คันบ่เด็ดออกมันก็ใหญ่อยู่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่ใหญ่ มันบ่ใหญ่ขึ้นทางยอดนะ มันใหญ่แหนง แหนงมันก็ยาว เอาไว้จั่งซี้แหนงมันก็สิยาวไปเรื่อยๆ ใส่ยอดมันบ่ขึ้น มันจำเป็นต้องเด็ดออก ก็ลำดับความสำคัญของงานนะครับ ว่าอันนี้สำคัญบ่ บ่สำคัญซี้นะ เฮาก็เด็ดออก ก็อีกประมาณจัก 4 มื้อติ 3 มื้อ 4 มื้อนะครับ เดี๋ยวเฮาก็มัดเชือก มัดเชือกใต้เนาะเนี่ย เอาเชือกพันยอดมามัด แล้วก็เดี๋ยวก็เด็ดอีกรอบหนึ่ง เขาเรียกว่าเด็ดแขนงครับ เฮาสิไว้ที่แขนงที่ 9 ขึ้นไปช่วงหน้าร้อนช่วงนี้ก็สิไว้แขนง 10 พุ้นล่ะพี่น้อง แขนง 10 แขนง 11 ถ้าแต่ไว้สูงมันก็หน่วยใหญ่ ก็แต่บางต้นเนาะ ไว้ 9 ไว้ 10 ก็บ่ทันเขาละ ก็อาจสิไว้ 8 แน่ หล่นมา หลั่นมา นะครับ เห็นเขียวๆ ยามมื้อเช้าเด้พี่น้อง ตัวนี้พระอาทิตย์ยังบ่ทันได้ออกอยู่นะครับ ก็เฮ็ด อ่ะ สิ แหนงมันออกยาวเด้ เบิ่งพี่น้อง แหนงกับยอดนี่ส่ำกัน ก็ออกเช้าเนี่ยช่วงประมาณจากตี 4 ตี 5พี่น้องตี 5หางเที่ยอันไหนงานด่วนอีหลีก็ตี 4ซั่นน่ะมาเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็คือ เฮ็ดแล้วเฮาก็แล้วเลยนะ เพราะว่าสายมาเดี๋ยวแดดร้อนเฮาก็เฮ็ดบ่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเฮาก็ เฮ็ดแต่เช้าแหน่ บรรยากาศมันก็นี่สิแหละพี่น้อง เริ่มจากปลูกไม้น่าจะได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งละมั้งเนี่ย นะครับ 7 วันแล้วหลังปลูก ก็สิอยู่ประมาณนี้ นะครับ ถ้าถามว่าเมล่อนนี่เอ้ามันบ่มักอากาศเย็นหรือ อากาศเย็นนะมันบ่มักเลยครับ อากาศเย็นนี่เมล่อนบ่ใหญ่ ทางประเทศเมืองหนาวเนาะเขาก็สิปลูกได้ช่วงแต่เฉพาะช่วงหน้าร้อนที่เขาเฮ็ดมันก็เลยแพงนะเพราะว่าปีหนึ่งเขาเฮ็ดได้แค่ฤดูเดียว นะครับอย่างญี่ปุ่นเนี่ยทราบว่าหน่วยหนึ่งนี่หน่วยละโลกว่านี่พี่น้องหน่วยละ 5,000 บาท 3,000 ถึง 5,000 บาทได้ก็แล้วแต่จำนวนน้ำหนัก มันแพงนะครับเพราะว่ามันมีคุณประโยชน์หลาย นะครับเมล่อนเนี่ย มีสารต้านอนุมูลอิสระมีไฟเบอร์สูง มี เขาเรียกว่า สารอาหารที่เกี่ยวกับสารอาหารเนี่ยเยอะนะครับแล้วก็คุณสมบัติของมัน กินหลายมีประโยชน์นะครับหัวเราะได้ มีประโยชน์ นะครับเฮ็ดให้หัวเราะคำคานได้ คล้ายๆว่ากินอารมณ์ดี พี่น้อง มันมีสารสีคล้ายๆเบต้าแคโรทีน นำ มือใหม่หัดคลิปพี่น้องยังบ่ได้ฝึกตัดต่ออย่างดอกตอนนี้ถ่ายเอามาต่อกันซื่อ ตัดนิดๆหน่อยๆ พยายามช่องนี้ก็สิพยายามพัฒนาฝีมือก่อน <laughs> นะครับช่องเรียนภาษาก็ยังคงอยู่เด้อพี่น้อง ช่องเรียนภาษาก็ยังคงอยู่ แต่ก็อีกช่องนึงนะในช่องหลักของช่องนี้ครับเลื่อนลงไปข้างล่างมันจะมีลิงก์มันจะมีช่องที่ผมแปะไว้อยู่ช่องเด่นนะครับเข้าไปโลดผมก็แปะไว้ให้ เนาะเรียนภาษา ลองเบิ่งพี่น้องแต่ละคนก็อาศัยประสบการณ์แต่เจ้าของมาเฮ็ด ล่ะบางคนก็สิถนัดงานเกษตรงานโรงงานเนาะบางคนก็ถนัดงาน ออฟฟิศงานหยังซี้นะบางคนก็ถนัดเกษตรบางคนก็ถนัดงานก่อสร้างจั่งซี้นะถนัดต่างกันความถนัดอันนี้ผมบ่เถียงดอกเพราะว่าผม มัก แล้วแต่ผู้ใดมักคือว่าล่ะ มักแนวใดเฮ็ดแนวนั้น แล้วเราสิมีความสุขในการเฮ็ด พี่น้อง เฮ็ดสวนก็มักตรงที่ว่ามันเขียวๆ มายามมื้อเช้าก็เห็นเขียวๆไปซี้ล่ะพี่น้อง สบายตาดี ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เพราะว่าเฮ็ดอยู่นี่เพิ่นก็มีตลาดรองรับเราอยู่แล้ว เราก็เฮ็ดไปนะครับ ช่วงนี้โควิดก็บ่ได้ออกไปไสพี่น้อง กักตัวอยู่ในสวนในไร่ แล้วก็อยู่บ้านนั่นแหละครับ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ หาหยังกิน ตามประสา ไปเรื่อยๆ หาลางคนว่า เจ้าเฮ็ดจั่งซี้ เจ้าสิได้หยังหลายหรือพี่น้อง ก็มีขายออนไลน์แหน่พี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะสั่งไปกินก็เบิ่งฝากแอดไลน์ที่อยู่ใต้ลิงก์เด้อ ไลน์ร้านค้านะครับ ฝากเป็นแอดไลน์เพิ่มหมู่กันนะครับ หาลางคนก็บ่คิดบ่ฝันว่าจะได้สั่งเมล่อนไปเป็นของฝากให้เจ้านาย ไปเป็นของขวัญวันเกิดให้ นั่นก็ลองเบิ่งนะครับ อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งในการสั่งนะครับ อาจจะเป็นผลไม้เยี่ยมก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็มีสินค้าบ่หลายรายการดอกนะครับ ก็เพิ่งตั้งร้านใหม่ ฝากแอดแหน่ แล้วก็อย่างใดมีสินค้าเพิ่มเติมเนี่ย มันก็สิเพิ่มเติมเข้าไปอีกได้พี่น้อง มีสินค้าเกษตรหลายอย่างอยู่ ที่เฮ็ดในกลุ่มเนาะ บ้านดินฟาร์มนี่แหละ ก็อยากให้ฝากไว้เนาะ คันผู้ใดเบื่อนะครับ ผู้ใดรำคาญก็อันซับไปโลดได้เด้อพี่น้อง อันซับได้บ่เป็นหยัง ผู้ใดบางคนก็อยากเรียนภาษาก็ไปอีกช่องหนึ่งนะครับ ผมเฮ็ดไว้อยู่นะครับ บ่ได้ทิ้งนะครับ บ่ได้ปากัน เฮ็ดไว้อยู่นะครับ เพราะว่าอันนั้นเป็นเนื้อหาล้วนๆเลยนะครับ ส่วนแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ก็สิอยู่ช่องนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดนานแล้ว แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดต่อเนื่องมาจักเทื่อ อยู่ช่องยูทูบก็ได้ ก็เลยอยากหาอิหยังที่เป็นตัวตนเจ้าของนะครับ เฮ็ดแล้วก็ลงมาคลิปไว้ แชร์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ กิจกรรมบ้านๆเฮา งานบ้านๆเฮานะครับ กินข้าวกับบ้านๆเฮา ซุมข้าวเช้าโฮมข้าวแลงกัน ไปจั่งซั้นแหละ ครับ จั่งใดก็ฝากช่องไว้แน่เด้อครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดซับสไครบ์ให้แน่นะครับ กดซับตะไคร้ให้แน่ผู้มาเบิ่งใหม่นะครับ เป็นกำลังใจให้แน่เด้อนะครับ คลิปอาจสิเวียนหัวแน่ เพราะว่าเขาบ่ได้ตัดต่อตรงใดเนาะพี่น้อง ถือไปนำ ถ่ายไปนำ เว้าไปนำสิล่ะ ครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ